ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อใน พระองค์
สวัสดีครับพี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า วันนี้เป็นวันจันทร์ ของสัปดาห์ที่ 33 เทศกาลธรรมดา ในบทอ่านที่หนึ่งนั้นเราเห็นว่า ชาวอิสราเอล แม้จะเป็นชาติที่พระเจ้าทรงเลือกสรร แต่ก็ถูกเบียดเบียนข่มเหงในหลายช่วง เช่นในสมัยของกษัตริย์อันทิโอก พระองค์ออกคำสั่งให้ทุกคนที่อยู่ใต้อำนาจการปกครอง ละทิ้งธรรมเนียมและความเชื่อของตน และชาวอิสราเอลจำนวนหนึ่ง ยอมถวายบูชาแด่รูปเคารพ และละเมิดวันสะบาโต กษัตริย์ยังสั่งให้เผาหนังสือธรรมบัญญัติ และถ้าใครมีม้วนหนังสือพันธสัญญาหรือปฏิบัติตาม ธรรมบัญญัติก็จะถูกประหารชีวิต แต่อิสราเอลหลายคน มีความเชื่อเข้มแข็ง ยอมตายดีกว่าละเมิดพันธสัญญาศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ นี่ต่างหากที่ทำให้เราเห็นว่า ใน ชุมชนต่างๆเนี่ยก็จะมีคนที่ตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติตามพระบัญญัติของพระผู้เป็นเจ้า และในชุมชนต่างๆก็มีคนที่ทิ้งพระบัญญัติของพระองค์วัดวาไม่ไปพระเจ้าก็ไม่สนใจ ฉะนั้นเราต้องสนใจในชีวิตของเราด้วยครับ เหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นในพระศาสนาจักรตลอดมา 2,000 ปี เราเห็นคนที่ทิ้งพระเจ้าเพื่อมีชีวิตอยู่ในโลก และเราเห็นคนที่ไม่ยอมทิ้งพระองค์ ก็เป็นมรณสักขี พระเยซูเจ้าตรัสว่า ผู้ที่พยายามรักษาชีวิตของตนไว้ ก็จะเสียชีวิตนั้น และผู้ที่เสียชีวิตของตน ก็จะรักษาชีวิตของตนได้ ในลูกาบทที่ 17ส่วนพระวรสารวันนี้พี่น้องที่รัก พระเยซูเจ้าถามคนตาบอดว่า เจ้าต้องการอะไร พระวรสารในเรื่องบุญมาโกพูดถึงการที่พระเยซูเจ้ารักษาคนโรคเรื้อนชื่อบาทีเมอุส ที่เยริโก ส่วนนักบุญมัทธิวบอกว่าพระเยซูเจ้ารักษาคนตาบอด2 คน และหนึ่งในจำนวนนั้นก็เป็นบัตติมิอุส คนตาบอดทรมานมากจากการที่มองไม่เห็น และฉวยโอกาสเดียวในชีวิต ขอร้องพระเยซูเจ้าด้วยใจร้อนรน ให้ช่วยรักษาเขา เขาร้องว่า ข้าแต่พระเยซูเจ้าโอรสของกษัตริย์ดาวิด โปรดเมตตาผมด้วย ด้วยความเชื่ออันร้อนรน และร้องขอความช่วยเหลือจากพระเยซูเจ้า พระองค์ได้ช่วยเขาให้มองเห็น หลังจากนั้นเขาติดตามพระองค์ วันนี้ถ้าพระเยซูเจ้าถามเราว่า ลูกต้องการอะไร เรามีอะไรให้พระองค์รักษาหรือไม่ เป็นต้นในชีวิต ที่เราจะต้องเดินผ่าน โลกนี้ และมีปัญหา ด้วยบาปต่างๆนานา ก็ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์